ล้างหน้าด้วยสบู่สมุนไพรรสทนงแดงทุกวันช่วยให้หน้าขาวใสไร้สิวไร้ฝ้าสนใจเป็นตัวแทนจำหน่ายและ dealer ติดต่อมาที่โทร ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้า หรือลิงก์ด้านล่างนะครับ สวัสดีครับคุณผู้ชมมาเจอกันอีกแล้วกับ JinAomsin ครับคุณผู้ชมวันนี้ผมจะพามาดูต้นว่านผู้เฒ่าหนังแห้งนะครับหรือผู้เฒ่าหนังเหี่ยวนะเป็นว่านมงคลแล้วก็เป็นสมุนไพรอย่างดีเลยคุณผู้ชายที่เสื่อมแล้วนกไม่ขันแล้วนะครับวันนี้ต้องดูคลิปนี้หรือว่าใครที่ชอบว่านมงคลปลูกไว้เพื่อเป็นสิริมงคลนะครับวันนี้ห้ามพลาดเลยนะครับเราจะพาไปดูว่านผู้เฒ่าหนังแห้งกันครับไปดูกันเลยครับ คุณผู้ชมอ่าน้องไนท์กำลังขุดอยู่พอดีนะครับว่านผู้เฒ่าหนังแห้งผู้เฒ่าหนังเหี่ยวจะอยู่ในตระกูลพวกเปราะหอมเปราะป่านะครับตัวนี้กลิ่นเขาจะหอมมากแต่หัวเขาจะเป็นสีเหลืองๆนะครับคุณผู้ชมสังเกตดูหัวของเขาได้เลยนะหัวจะเป็นสีเหลืองนะครับตัวนี้สีเหลืองเหมือนขมิ้นเลยแต่ก็จะอ่อนกว่านิดนึงนะครับผมเขาบอกว่านะครับว่านผู้เฒ่าหนังแห้งตัวนี้นะครับช่วยในเรื่องแก้อาการเสื่อมสมรรถภาพนะครับช่วยบำรุงท่านชายอย่างดีเลยนะครับแล้วก็พวกตระกูลเปราะหอมเปราะป่านะครับเราก็รู้ดีอยู่แล้วว่าเขาจะช่วยขับลมนะครับเพราะว่าเขาจะมีรสร้อนกลิ่นหอมนะครับช่วยขับลมได้แต่นะครับเรื่องความเชื่อทีนี้อ่ะมาเรื่องความเชื่อนะครับเขาบอกว่านะครับว่านผู้เฒ่าหนังแห้งตัวนี้เป็นว่านอยู่ยงคงกระพันนะครับพวกนักเลงหรือว่าพวกผู้ชายนะครับจะชอบพกติดตัวเพราะว่าตัวนี้จะช่วยเรื่องคงกระพันชาตรีแต่ถ้าเราปลูกไว้นะครับปลูกไว้ในบ้านตัวนี้จะช่วยเรื่องคนยกย่องนับหน้าถือตานะครับข้าราชกงข้าราชการอย่างเงี้ยต้องปลูกไว้นะตัวนี้จะดีนะครับเป็นทั้งสมุนไพรด้วยเป็นทั้งว่านมงคลคุณผู้ชมมีเยอะมากเลยตรงนู้นนะครับดูใบเขียวๆแต่คุณผู้ชมสังเกตดูใบของเขาจะเป็นแหว่งตัวนี้ไม่ใช่ว่าแหว่งเพราะเป็นโรคนะครับเขาเกิดจากพวกแมลงก็กินเหมือนกันพวกแมลงจะชอบมากๆเลยนะครับพวกหนอนพวกแมลงตัวนี้กินได้นะคุณผู้ชมนะกินได้แล้วก็ปลอดภัยด้วยเป็นทั้งยาสมุนไพรด้วยเป็นทั้งว่านมงคลด้วยจะไปดองเหล้าก็ได้หรือว่าจะไปต้มน้ำดื่มก็ได้ตัวนี้ก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับหรือว่าถ้าใครนะครับทำเป็นยาลูกกลอนได้ก็สามารถเอาตัวหัวเหง้าของเขาไปทำเป็นยาลูกกลอนได้เลยนะครับอ่ะมาดูน้องไนท์ขุดอีกนิดนึงว่าเราจะขุดเอาไป เอาไปปลูกไว้นะครับเพราะว่าถ้าหมดหน้าฝนไปแล้วคุณผู้ชมเขาจะเหี่ยวนะครับแต่หัวเหง้าของเขายังอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมนะครับจะไม่เหี่ยวเนาะยังอยู่ใต้ดินเหมือนเดิมนี่นะครับผม ขุดมาแล้วแล้วก็เอาไปปลูกนะ นะครับเราจะไปใส่กระถางไว้เผื่อมีลูกค้าอยากได้เนาะเราจะได้เก็บไว้ให้ได้นะครับแต่ถ้ารอหลังจากหน้าฝนไปแล้วปุ๊บมันจะเหี่ยวคุณผู้ชมเวลาเรามาเก็บเราก็จะได้แต่หัวนะครับไม่ได้ต้นของเขาแต่ถ้าเราเอาไปใส่กระถางไว้นะครับตัวนี้ก็มันจะอยู่ได้นานนะครับถ้าเรารดน้ำบ่อยๆเนาะมันก็จะสวยเลยแหละถ้าใครมีกระถางนะครับเอากระถางปากกว้างๆนะครับเพราะว่าต้นเขาค่อนข้างที่จะขยายพันธุ์ง่ายมากๆนะครับถ้าน้ำถึงดินถึงส่วนดินน้องไนท์กำขึ้นมาให้ดูหน่อยขอดูดินหน่อยอ่าดูลักษณะดินนะครับดูลักษณะดินก็จะเป็นดินทรายคุณผู้ชมดินร่วนปนทรายนะครับลักษณะเฉพาะเลยของเอ่อเขาเรียกว่าอะไรพื้นที่ ติดลุ่มน้ำนะครับเขาก็เรียกว่าป่าทามเนาะตรงนี้เขาเรียกว่าป่าทามนะครับคุณผู้ชมก็จะเป็นเป็นป่าที่มีต้นเอ่อต้นสักต้นอะไรเยอะแยะมากมายเลยนะครับต้นเต็งรังต่างๆเยอะมากนะครับผมต้นยางเนาะส่วนใหญ่จะเป็นต้นยางยางนานะครับสังเกตดูมีแต่ต้นใหญ่ๆทั้งนั้นเนาะคุณผู้ชมเลียนแบบธรรมชาติได้เลียนแบบไปเลยยิ่งลักษณะดินที่ปลูกนะครับต้องเป็นแบบนี้ถ้าใครสนใจอยากได้นะครับก็ทักแชทมาหรือว่าโทรมาที่เบอร์ศูนย์ เก้า เก้า ศูนย์ สอง แปด สอง แปด แปด เก้านะครับ เป็นยังไงบ้างครับคุณผู้ชมสำหรับว่านผู้เฒ่าหนังแห้งผู้เฒ่าหนังเหี่ยวนะถ้าใครไปเดินป่าไปหาเห็ดเก็บเห็ดนะครับเจอก็สังเกตดีๆมันจะเป็นลักษณะแบบนี้แหละใบของเขาจะเขียวจะยาวกว่ายาวกว่าว่านเปราะหอมเปราะป่านะว่าตรงนั้นใบของเขาจะกลมๆม้วนๆนะแต่ตัวนี้ใบจะยาวเขียวเลยก่อนจากการฝากไว้เหมือนเดิมนะครับสมุนไพรถ้าเราจะกินจะใช้ศึกษาข้อมูลดีๆหรือปรึกษาผู้ที่มีความรู้ทางด้านสมุนไพรครับถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยและที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไปวันนี้JinAomsinขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ